วันนี้เราจะมาเล่น 99 คนกันนะครับ เดี๋ยวผมขอหาคู่แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
2,000 years.
ครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ รักโลกนะครับ ตอนนี้ไฟก็ระดับ 2 แล้วครับ เดี๋ยวเราจะออกไปหากล่องนะครับ คือตอนนี้เราจะกลับไปที่แคมป์ก่อนนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าใกล้มืดยัง โอ้ ลืมไป คืนแรก เอ้ย คืนแรก คืนแรก กวางจะไม่ออกมาครับ มันจะออกมามองเฉยๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะออกไปหากล่องกันต่อนะครับ อุ้ย นี่ไงเจอแล้ว อุ้ย เจอขวานดีนะครับ โอ้ย มืดก็ช่างหัวมันนะครับ เราไม่สนนะครับ เอ้ย ตรงนั้นเพื่อนกำลังเอาเหล็กหรือเปล่า เห็นเลือดมาตั้งแต่ไกลนั่นน่ะ เห็นไหม เห็นไหม ตรงนั้นเชี่ยหมาป่า ใช่หรือเปล่า เหมือนจะใช่นะ เพื่อนเรากำลังฆ่าหมาป่า ได้เมล็ดข่วย โอ้ย หนังหมาป่านี่ต้องเอาไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปหากระต่าย เพื่อเอาเชือกเท้ากระต่าย เออ นี่ไงเจอแล้ว มานี่ โอ้ ไม่ดรอป หมาป่าอีกแล้ว เพื่อนหาเด็กตั้งแต่วันแรกเลยอะ ว้าว นี่กระต่ายนะครับ เรารักโลก เราก็ต้องฆ่าสัตว์ ผมเป็นคนรักโลก แล้วแม่งกระต่ายแถวนี้ก็หายากชิบหายเลย โอ้ ดูเหมือนว่าเราจะเจอแคมป์ของไอ้พวกโจรอะ โอ้ ได้หอกของดีอยู่นะ แต่แม่งใช้ขวานฆ่าก็ได้อะ ฆ่าอะไรวะ แล้วมันกระต่ายอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ มานี่ โอ้ ไม่ดรอปอีก หิวไม่เป็นไร ไม่ซีเรียส ตายก็ตายไป มันยังหาไม่เจออีกเหรอ แม่งเท้ากระต่ายเนี่ย โอ้ ว่าแล้วมันค้างอะไร ค้างเรือเชี่ยนี่นี่เอง ไหนๆก็มาแล้ว เชี่ยของดี มาดิไอ้กระต่าย โอ้ มีหอกอยู่นี่หว่า โอ้ แล้วมึง โอ้ย ดรอปให้มั่งเถอะ สาธุ โอ้ย ถ้าฆ่าอีกรอบยังไม่ได้นะ เออ เนี่ย ต้องให้กูใช้ ต้องให้กูพูดใช่ไหม ดูเหมือนฟ้ากำลังจะมืดนะครับ ทดสอบดี แล้วมันให้เลือกแต่ของกากาเนี่ย ผมควรเอาอันไหนดี ไฟฉายไหม เดี๋ยวเราจะสร้างอะไรวะ สร้างเตียงนะครับ เดี๋ยวต้องตัดไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่แบบ เขาเรียกว่าไงวะ ถึงตอนที่หาเด็กครบหมดแล้วนะ โอเคปะ โอ้ยนอ เพื่อนออกหมดเลยอะ แม่ง
บ๊ายบายครับ พอแค่นี้แหละ บาย